สวัสดีพี่น้องแต่นี้ยสินค้าต่างเนล้วเกาับิ้ลส้มกันนุ่งสองกี๊กี้ยงกันทายพี่น้องเอาอยู่วัดพี่น้องตอนนี้เขามีวัดอันบานในองท่าพี่น้องเมืองสังข์คอนในระเคศพี่น้องเพราะว่ามี้เปิ้ลเฮ็ดอันสังฆทานพี่น้องเฮ็ดสังฆทานเฮ็ดอันคนหลายมาแต่บาดลายบาหลาย เมื่อัาออกมาแต่สวรรค์กัมมี่นะคุณผู้ว่านแม่น้องะกนไปนอกัมมี่ไอ้บ้านไรก้างไปเพื่อวางกองปอกขั้วกองเพลินกุณาเมื่อทีแล้วสิไปรอบไปบ้าน บ้านีนน้องอีเรืองด้น้องนด้อน้องอีเรืองก็ามาบ่ยจอดกกมาบอเนาะไปรอบ้านน้องอีเรืองบ้านน้พวกน้ำค่ำกลุบ้านนี้โดนกองแก่นวรรค์าะเหรมีปัจจัยอย่นวัดกันน้าบ้านน้องพื้นแล้วก็บ้านน้ำพวกน้ำค่ำเงินบาทอีกตีรยก้บาทเก่าจานสี่กิโลน้ำดื่มสองแท้ไปเลยพี่้นงกอบอกกับใจด้วยกอนุทนาสุการนำกินน่องบ้านน้องอีเลือง้านวาลายสุใจพี่นนอก ผมเร้อยห้าองผมนะดีครัไปทจเป็นผู e ้หลักแดงครบแดงกินออนไลนนะออนลน์กระดาษกระดาทังเลยเป็นต่งแดงแต่กระแด

นายบ้านนายบ้านไหนายบ้านบ้านน้าเาเนาะเอนี้ปัใญอยู่นีว่าท้าบ้า้พัวต่อเรีเกาเนี้ยาลยเออน้าูาแล้วเนี้ยาวตาพนธาเนาะดีแล้วนบ้านี้ยยุ่งใสเราเนาะนายบ้านเอาหนบ้าสองสองครัวเน้าาเื่อะน ด้วยกันนะขออบคุณนักศึกษามหาวยาัยศ้ีคทุมโอ้ยจรงเงิ้ดีวใหญ่หน่นี้อาเข้านะเข็ใหม่เก็บใหม่อแล้วเราผีนนี้สารตั้งใหญ่น่นบนแอกพนร้ายเป็นน้องรอเพิ่ประกาศที่โบตานีมันจะฟังเสียงคนหลอกขนาดหุ่นหลดต้องรักคัน สามหน่งสองสามสี่สี่อ uh, oh. ่ค์พี่้องมาจา่สวรรค์กระเดื่อไล่สี่สี่ท่า่ อาคุณน <Jean> ี่คุทส่ลงเดือนคุทุงส่างองบักบ่วสามนดีสาธุัวลงห็นมักลังไีม่ใช่เป็นกานลังไม่ตองเป็นเขาแจกเก่าก็เต็มขึ้กันคนไลายเอาอมเถอะเอาอมท้าก็ได้ดีครับ อยาอยาอยาอย่าเข้าเจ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 ้าเตเข้ากับเรามาตัวเข้ากับเรามาเบเข้ากับเราไแดดกะเราเป็น้องมนหอนห้อนพร้อมมาลายบาหลายนั่นเป็น้นองลายบาท คนละนกวับานนหัวลายเพีนรามสวรรค์บทอดเต็มติดเ่ังนี้พียหน่อยเต็มเต็มตเลย้างเลี้ยไป้ยเต้เรีนดต้งุ่มทงหลังเป็นน้ำมัน้เ่าให้อ้อยให้น้ำอ้อยันนี้พี่น้อง มืนเลยอากาศมันห่อนแป๊บเดียวมดโดยอัอห่อนเลยเนาะอากาศห่อนครับไหคนมาี <S 2> <S 2> ่อนาะที่องมากแล้กดเมกกคนมดเลาะอ๊ะคนลายกระดอกรถตัางรถไรคันนั่ออกเลยมั้งไปมั้ ขอบคุมกรเาวสาธุขอคุมนเพี้ยนบ้านน้องมัวอีก1น่งมืกียบสาธุรวมเปเงินทั้งเบิด่งแสนหมเก้าพนกียบห่นหน่งมื่เกานกียบอันเนม่ที่นอนที่หลบเลื่งมาจากชาวบ้านน้องบ่วเนาะาครับเป็นพกจาลิลดื้อข้าริกมนจาริยสาธุการนลสาธุ เล,เลขาีอเลขาคีอุลสีเออดานนองน,นัดเนอนได้เป็นผูนา่ามากเลยเเนี่ยวา่าสะอา,าเมืออกรรมการเนี่ยวราสะอา,าเมืออหนอเลขาีาอุลสีเออทั้งเป็นห้องเลขาพักฐานห้องประธานตุมบาทพิสีสาธุมากเลยเห็นมากเลยมา,มานั มีสายรอสแานปลสยปลาย็น่งปลเยนพร้อมออกตัวออกเพินลนาอเออมีปัจจายย่สีมืงกิดหาต้องยกเข้ามาตลอดต่อมาอีกมีเอ่อทางชลินเช่ยสุกาคณะแปลงผ่าเข้าอยะคณะผ่าหักแนกุ่มบานที่สี ถ้าเป็นห้องเลขาบ้านน้องแดงห้องในบ้านบ้านน้องแดงเนาะเพื่อนๆมี่ตั้งใจอยู่หามือกีต้าร์อาหยังผัดโซนไรเนาะที่มันไสนอประกอบชวนแต่กระทว่าสิมาประกอบชวนนี่ต้องขอเพคุนเนาะร่างคนะกรรมการเพื่นนี้กายักขึ้นมาดื้ออ่าหยังขึ้นมาท่างคณะกรรมการเพื่นเนาะ ก็เปนประการเนาะเาไวากเขานมาตลอดพี่นองงมากับี้พี่น้องลายรถกลังมากรแต่จาวไอกับมีไรซื้ออีเนาะตวมวัดพี่น้องไรซื้อที่ทงคณะกรรมการเิจมานี้มีพอเท่าจันรถกลังบาในวัดพี่น่องาว้รจอยู่เอเอเขียนอยูจวัดเนาะ ท่ามนาขยันขามาลายกำลังข้ามาลายาวปากำลังมาลายคนมาลายเป็นองลาลายก็ต้งมาข้าวาวันพนวันข้องุณลายบด้อแบนะเลกับเลาบา้องาแส่บแซ่บเลขาเข้าอีพีนอบานน้องอีเลี้ยบานบาน้องเล้ยบา กาแกลี้ยงตาลทราเนาะเอ่อนาเกสกอยูดวร่าอเลี้ยงอาาเลี้ยงน่เได้องมากมายเกเนาะ